สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวจะเตรียมตัวพาน้องณลินออกไปเรียนว่ายน้ำแวะบ้านแม่ย่า ไปเล่นทะเลสาบหลังเรียนว่ายน้ำแล้วก็ แวะกินเบอร์เกอร์คิงกันค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะก่อนลูก แล้วเราก็จะไปส่งน้องณลินเรียนว่ายน้ำก็จะพาแวะไปบ้านแม่ย่ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะป้าไปเจอกันที่นู่นเลยจ้า แล้วพาน้องณลิน แวะแฮมเบอร์เกอร์คิงนะคะ อาหารเที่ยง สมิมเรียบร้อย ย่ากับหลาน
See, my friend got this old wood bench at a flea market, and she painted it. Those were black old plastic pots. She painted them blue.
และเราก็พาน้องณลินมาเล่นน้ำหมู่บ้านของแม่ย่าอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศร้อนมากเลย
Purple mermaid.
ทะเลสาบในหมู่บ้านที่แม่ย่าอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ทุกปีหน้าซัมเมอร์น้องณลินก็จะมาเล่นอยู่นี่ค่ะ
I got one. Another one?
ไปถึงแล้ว
All right. Why don't you leave the thing in the water and swim to it? Do some real swimming.
Not too sure yet.
I'm going back. Actually, no. What's that? What is that like this do?
Very big. กลับมาถึงบ้านเรียบร้อย น้องณลินขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะแม่บ้านก็จะเตรียมทำอาหารเย็นค่ะ แม่บ้านจะทำเนื้อสเต็กนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะย่างสเต็กทำย่างสเต็กแล้วก็จะทำ พาสต้าสลัด โอ้ยพาสต้าสลัดไปกันซีซ่าสลัดค่ะ จะทำซีซ่าสลัดแล้วก็จะย่าง แล้วก็ไหน ไหนอีกอย่างที่แม่บ้าน plan ไว้จะนี่ค่ะโลกีตัวนี้ค่ะ ที่แม่บ้าน plan ไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะย่างสเต็กแล้วก็จะ ทำไอ้นี่ด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะแช่แข็งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้มกับน้ำร้อนค่ะ เราจะมาหมักเนื้อสเต็กก่อนค่ะ อาหารเย็นง่ายๆสไตล์แม่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ย่างเนื้อสเต็ก นี่ค่ะ เนื้อสเต็ก แล้วเราก็จะหมักด้วยซอสนี้นะคะ ซอสตัวนี้ค่ะ สำหรับย่างเนื้อสเต็กที่แม่บ้านชอบมากค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ โรยทั้งสองด้านนะคะ มือล้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องกลัว ดูเนื้อสเต็ก <laughs> ดูเนื้อสเต็กสิคะ เรียบร้อยค่ะ ออกไปย่างเลยค่ะทีนี้ ทิ้งไว้จักแป๊บแล้วก็เอาออกไปย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหม เนื้อสเต็กแดงๆย่าง medium medium rare ทีเดียวเลยนะคะน้องณลินบอกว่าเนื้อสเต็กวันนี้ขอ medium rare นะคะมามีว่าสัน โอ้ยคักบ่ นี่ค่ะตัวนี้ด้วยค่ะเด้ อย่างเนื้อสเต็กแซ่บมากค่ะเนี่ย